เขาทำเองทุกแก้ว บริหารเองทุกบาท และเลือกเก็บเงินอย่างรอบคอบ เขาเลิกซื้อของฟุ่มเฟือย เลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย ร้านกาแฟเล็กๆนี้ กลับกลายเป็นที่รักของผู้คน เพราะทุกแก้วมีเรื่องราวและความจริงใจของก้องภพ ลูกค้าที่เคยทิ้งเขาไปก็กลับมาใหม่ เพราะพวกเขาเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง แม้ก้องภพจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเดิม แต่เขามีความสุขมากกว่า เพราะครั้งนี้เขาได้เรียนรู้ว่า ทรัพย์สินไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรายิ่งใหญ่ แต่หัวใจที่รู้จักพอและไม่ลืมตัวต่างหากที่ทำให้ชีวิตมั่นคงยืนยาว ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความสำเร็จที่ไร้การวางแผนการเงินคือดาบสองคม เพื่อนแท้จะไม่หายไปในวันที่เราล้มเหลว แต่เพื่อนกินจะหายทันทีเมื่อเงินหมด การกลับมาเริ่มใหม่ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะที่แท้จริง